สนับสนุนโดย LH Bank The Advisory Branch ตอบโจทย์เป้าหมายทุกความมั่งคั่ง กับผู้เชี่ยวชาญการวางแผนการเงิน การลงทุนครบวงจร
กลับมาติดตามกันต่อนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะเราจะมาฟังคำแนะนำนะคะจากผู้เชี่ยวชาญจาก LH Bank Advisory เพื่อปรับพอร์ตการลงทุนกันนะคะหมดไปแล้วค่ะหนึ่งไตรมาสเราเริ่มเมษายนแล้วก็ต้องดูกันต่อว่าไตรมาสสองและครึ่งปีหลังมีประเด็นไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะถ้าไปดูผลงานค่ะของกองทุนรวมปรากฏว่าสามเดือนแรกด้อยกว่ากองทุน อี ที เอฟ จะเห็นภาพแบบนี้จากนี้ต่อไปหรือเปล่าแล้วโอกาสในการลงทุนของเราล่ะอยู่ตรงไหนก่อนอื่นให้คุณมนชัยเล่าเลียงไล่เลียงภาพให้ฟังกันก่อนค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าโอกาสการลงทุนเป็นของคุณผู้ชมรายการเศรษฐกิจ Insight ทุกวันจันทร์เพราะว่าเรามีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญโดย LH Bank Advisory ครับ สัปดาห์นี้เราให้ความสำคัญเรื่องของกองทุนรวมกับ อี ที เอฟ กันหน่อยต้องบอกก่อนแบบนี้นะครับหลายคนจะคุ้นเคยกับการลงทุนกองทุนรวมอยู่แล้วนะครับที่จะมีบริษัทจัดการกองทุนในการบริหารจัดการแล้วก็ไปตัดกันที่ค่า เอ็น เอ วี มันจะมีส่วนต่างตรงนั้นกันไปอันนี้ซื้อกันมานานแล้วแต่ อี ที เอฟ ต้องเน้นย้ำนะครับว่าช่วงนี้มาแรงจริงๆและเป็นกระแสที่จะมาแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับ Exchange Traded Fund ก็คือกองทุนที่ไปเกาะไปอ้างอิงกับดัชนีไม่ว่าจะเป็นทั้งดัชนีของตลาดหุ้นดัชนีราคาทองคำหรือสินค้าโภคภัณฑ์ดัชนีทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมความยืดหยุ่นของ อี ที เอฟ เมื่อเทียบกับกองทุนรวมมันเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นลักษณะที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และสามารถซื้อขายได้แบบเรียลไทม์หรือราคาณเวลานั้นเหมือนหุ้นเลยแหละครับแล้วเวลาซื้อทีหนึ่งมันก็เป็นการซื้อเหมือนซื้อทั้งตะกร้าทั้งอุตสาหกรรมทั้งดัชนีนั้นๆว่ามันดีก็คือดีไปทั้งหมดถ้ามันไม่ดีมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันสำหรับเรื่องผลตอบแทนในการลงทุนนี่คือเสน่ห์ของ อี ที เอฟ เพราะว่าใช้เงินไม่เยอะด้วยณตอนนี้ถ้าพาคุณผู้ชมไปดูกราฟิกแรกกันก่อนนะครับสำหรับสิ่งที่รายการเศรษฐกิจ Insight กับทาง LH Bank Advisory จะหยิบยกขึ้นมาพาคุณผู้ชมไปดูจากตัวส่วนแรกนี้ก่อนนะครับดูจากหลักแรกก็พอแล้วนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วไปตัดกันดูปรากฏว่าเงินลงทุนที่อยู่ใน กองทุนรวมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนที่ลงทุนในกองทุนโลกนะครับลงทุนในตราสารหนี้แล้วก็ส่วนอื่นๆติดลบก็คือมีเงินไหลออกไม่น้อยกว่า เก้าพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ เริ่มเห็นเงินไหลออกมากกว่าเงินไหลเข้าในภาพรวมของกองทุนทั่วโลกอันนี้ก็เป็นกองทุนขนาดมหึมานะครับแม้ว่าจะดูเหมือนไหลออกเยอะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าเงินที่ไปอยู่ภายใต้การบริหารการจัดการของกองทุนรวมทั้งหลายทั่วโลกยังมีอยู่มหาศาลครับยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำสำหรับสัดส่วนที่มันไหลออกแต่จะพาคุณผู้ชมไปดูต่อนะครับในกราฟิกถัดไปครับกราฟิกที่สองครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นว่านักลงทุนตอนนี้เงินเขาเริ่มที่จะย้ายเข้าไปใน อี ที เอฟ มากขึ้นคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับจากตัวกราฟแท่งสีฟ้าชัดเจนครับก็คือเข้าไปลงทุนในกองทุนที่เกาะกับดัชนีของทางตลาดหุ้นนะครับก็คือตัว Equity นั่นเองนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นที่เป็นตลาดหุ้นหลักสหรัฐอเมริกายุโรปจีนพวกนี้นะครับก็ยังได้รับความสนใจอย่างมากและตอนนี้นะครับก็คิดเป็นสัดส่วนนะครับที่ไหลเข้าไปมากกว่า ห้าพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐแต่นอกจากไปเกาะกับหุ้นก็มีเหมือนกันนะครับไปในส่วนอื่นๆทั้งที่เป็น Fixed Income หรือว่าส่วนที่เป็นตราสารหนี้ทั้งหลายครับรวมถึง อี ที เอฟ ในรูปแบบอื่นๆเราจะเห็นแล้วนะครับว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดทุนของสหรัฐอเมริกาที่เป็นภาพการลงทุนขนาดใหญ่ของโลกเริ่มใส่ใจเริ่มให้น้ำหนักกับทาง อี ที เอฟ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่านอกจากจะซื้อง่ายขายคล่องเกาะกับดัชนีและตอนนี้ใครที่สนใจในการลงทุนรูปแบบของ Thematic หรือว่าการลงทุนเป็นธีมเป็นลักษณะของแนวคิดทั้งอุตสาหกรรมความยั่งยืนอุตสาหกรรมใหม่อุตสาหกรรมเก่าสามารถเข้าไปลงทุนใน อี ที เอฟ ที่มีอย่างหลากหลายได้นะครับเดี๋ยวขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันครับ กราฟิกถัดไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะครับสำหรับการลงทุนในภูมิภาคต่างๆก็ไปสอบถามข้อมูลไปเจาะความคิดของนักลงทุนผู้จัดการกองทุนทั้งหลายนะครับว่าเขามีความเห็นอย่างไรกับการลงทุนใน อี ที เอฟ ในแต่ละภูมิภาคคุณผู้ชมลองดูครับดูเฉพาะบรรทัดบนสุดพอแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าจะลงทุนใน อี ที เอฟ เยอะขึ้นอย่างนักลงทุนในสหรัฐอเมริกาให้น้ำหนักในการลงทุน อี ที เอฟ เพิ่มขึ้นถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จีนแผ่นดินใหญ่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีบางส่วนที่ลงเท่าเดิมและเหลือน้อยเหลือเกินนะครับที่จะลงทุนใน อี ที เอฟ ลดลงเพราะว่าณตอนนี้ อี ที เอฟ ดูเนื้อหอมเหลือเกินครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปณตอนนี้เงินไหลเข้า อี ที เอฟ ในดัชนีกลุ่มไหนนะครับใน อี ที เอฟ รูปแบบใดปรากฏว่า อี ที เอฟ ที่ไปเกาะกับดัชนีของกลุ่มเทคโนโลยีดูดีทีเดียวนะครับเราก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีก็ปรับตัวลงมาแรงพอสมควรณตอนนี้เริ่มจะเห็นกระแสเงินกลับเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ผ่านทาง อี ที เอฟ นี่แหละไม่ว่าจะเป็นทั้ง กลุ่มธุรกิจอินเทอร์เน็ตของจีน กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์หรือกลุ่มธุรกิจที่ไปลงทุนทางด้าน ไอ ที เริ่มที่จะเห็นเงิน อี ที เอฟ มาแล้วโดดเด่นทีเดียว เดี๋ยวคงจะต้องไปขยายความกันต่อนะครับว่าณตรงนี้จะเป็นโอกาสในการลงทุนของคุณผู้ชมอย่างไรจาก LH Bank Advisory นะครับ แต่ไปดูกราฟิกถัดไปกันก่อนครับ กราฟิกถัดไปนี้เราเริ่มเห็นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการลงทุนใน อี ที เอฟ ในลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เป็น Defined Outcome แปลเป็นไทยง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือลงทุนใน อี ที เอฟ ที่เขาใช้กระบวนการของตราสารอนุพันธ์ไปป้องกันความเสี่ยง เวลาลงลงไม่แรง แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับว่าเวลาตลาดมันขึ้นมันจะมีเพดานด้วยนะครับว่าได้ผลประโยชน์สูงสุดเท่านี้เท่านั้นไม่ได้มากอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับคนที่ชอบความเสี่ยงสูง ดังนั้นก็จะความเสี่ยงต่ำลงมาหน่อยมากกว่าไปลงทุนกองทุนที่มันหวือหวากว่านะครับก็ยังได้รับความนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทั้งที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลก ในสินค้าที่เป็นโภคภัณฑ์และก็ส่วนอื่นๆ เราจะได้ยินคำว่า define outcome จากลักษณะของ อี ที เอฟ ตรงนี้เยอะมากขึ้น แล้วก็แนวโน้มดูดีทีเดียวครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะเห็นสถานะการลงทุนใน อี ที เอฟ โดยรวมถ้าดูจากตัว pie chart นี้นะครับหรือว่ากราฟวงกลมนี้เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มเพิ่มขึ้นหมดเลยทุกตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งยุโรปและก็ทั้งจีนแผ่นดินใหญ่ดังนั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่เศรษฐกิจ Insight หยิบมารวมกันเพื่อให้เห็นภาพว่าสิ่งที่กำลังมาแรงก็คือ อี ที เอฟ แล้วโอกาสในการลงทุนของคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรวันนี้คงจะต้องต่อสายไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจาก LH Bank Advisory กันครับคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะและตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณธนทัต มัยสุวรรณค่ะจาก LH Bank Advisory ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะคุณธนทัศน์คะถ้าหากพิจารณาที่คุณมนชัยเล่าให้ฟังค่ะสามเดือนแรกเนี่ยนะคะก็คือไตรมาสแรกเราเห็นไปแล้วค่ะถ้าดูโดยเปรียบเทียบในกองทุนรวมดูเหมือนว่าจะมีผลงานที่ด้อยกว่ากองทุน อี ที เอฟ เราจะเห็นภาพแบบนี้ต่อเนื่องในไตรมาสสองและครึ่งปีหลังไหมคะ
ครับผมเบื้องต้นต้องเรียนว่า อี ที เอฟ ส่วนมากนะครับเป็น Passive Fund หรือการลงทุนที่เน้นสร้างผลตอบแทนไปในทิศทางเดียวกับดัชนีอ้างอิงในขณะที่กองทุนรวมส่วนมากเนี่ยจะมีลักษณะเป็น Active Fund หรือเน้นการบริหารเชิงรุกครับผมซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีการออกกองทุนรวมที่เป็นเชิงธีมหรือที่เรียกว่า Thematic Matrix จำนวนมากโดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะคุ้นหูกับกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มเติบโตกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยหรือกลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งบริษัทที่กองทุนเหล่านี้เข้าไปลงทุนส่วนมากยังไม่มีกำไรและมีการซื้อขายในระดับราคา พี อี ที่ค่อนข้างสูงซึ่งแน่นอนว่าช่วงที่หุ้นเหล่านี้ปรับตัวลดลงย่อมรุนแรงกว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีคุณภาพใน NASDAQ ร้อยที่ อี ที เอฟ ส่วนมากนะฮะเขาจะอ้างอิงถึงประจวบกับปีนี้เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มที่จะเร่งอัตราดอกเบี้ยซึ่งส่งผลกระทบเชิงลบ และก็สร้างความผันผวนกับกองทุนลักษณะนี้ ซึ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยหากจะตอบคำถามว่าสถานการณ์เช่นนี้จะยังคงดำเนินต่อไปในไตรมาสที่สองหรือครึ่งปีหลังหรือไม่นั้น ผมคิดว่าอาจจะต้องดูเป็นรายกองทุนไปครับ ตัวอย่างเช่น กองทุนที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มเชิงรับเป็นหลัก มีแนวโน้มที่จะทำผลงานดีกว่าดัชนี เช่นกองทุน เอส ซี บี พี จี เอฟ ที่เน้นลงทุนในหุ้นคุณค่าหรือหุ้นที่ valuation ยังไม่แพง และโฟกัสในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ราคาถูกที่สุด สาม อันดับ ซึ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมากองทุนเนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นบวกแล้วกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ year to date ทั้งๆที่ภาพรวมตลาดหุ้นทั่วโลกจะติดลบอยู่ ซึ่งโดยสรุปแล้วกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นที่มี Sustainable Competitive Advantage หรือธุรกิจที่มีความได้เปรียบในด้านการแข่งขันอย่างยั่งยืน รวมถึงหุ้นที่มีมูลค่าน่าสนใจ โดยพิจารณาจากพื้นฐานของกิจการและโอกาสการเติบโตทางเศรษฐกิจ น่าจะเป็นกองทุนที่นักลงทุนควรให้ความสนใจครับ
ครับคุณธนทัตครับ ถ้าอย่างนั้นมองโอกาสในการลงทุนทั้งกองทุนรวมก็ดีทั้ง อี ที เอฟ ก็ดีเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมตัดสินใจในการไปปรับพอร์ตการลงทุนได้ง่ายขึ้นครับ
ครับผม การลงทุนทั้งสองแบบเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมหรือกองทุน อี ที เอฟ มีทั้งโอกาสและความเสี่ยง โดยนักลงทุนคือผู้แสวงหาโอกาสเป็นทุนตั้งต้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนทำได้ คือต้องปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมในแต่ละภาวะเศรษฐกิจ อย่างที่กล่าวไปในช่วงต้นว่าตลาดมีความผันผวนจากประเด็นที่เฟดจะดำเนินนโยบายทางการเงินที่ตึงตัว พร้อมปัจจัยกดดันระหว่างรัสเซียยูเครน นอกเหนือจากตัวอย่างกองทุน เอส ซี บี พี จี เอฟ ที่ยกไป อีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือการลงทุนของ Warren Buffett ที่มีระยะเวลายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่ง Warren Buffett เองเนี่ยก็อยู่ในตลาด แล้วก็ลงทุนท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่แตกต่าง รวมถึงเผชิญกับหลากหลายวิกฤตทางการเงินที่ผ่านมา ด้วยการปรับกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมในแต่ละช่วงเวลา ส่งผลให้ราคาหุ้น Berkshire Hathaway ซึ่งเป็นบริษัทการลงทุนของ Warren Buffett สามารถสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นอย่างงดงาม โดยเฉพาะต้นปีที่ผ่านมา แม้ว่าตลาดจะมีความผันผวนหนัก แต่ Berkshire Hathaway เนี่ยกลับทำราคาจุดสูงสุดใหม่ ทะลุระดับราคาประมาณ ห้าแสน กว่าเหรียญดอลลาร์สหรัฐได้อีกด้วย นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่นักลงทุนควรปรับกลยุทธ์การลงทุนให้สอดคล้องกับสภาวะตลาด และปัจจัยแวดล้อมทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปหรือมีความผันผวนเข้ามา จะเลิกลงทุนไปเลยอย่างที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่หากไม่ลงทุนเลยมีความเสี่ยงกว่าครับ
อืมค่ะน่าสนใจจริงๆเลยนะคะและทีนี้ค่ะด้วยภาวะที่เราเห็นความเสี่ยงเต็มไปหมดเลยในปีนี้เนี่ยมีคำแนะนำในการลงทุนที่ปลอดภัยในช่วงไตรมาสสองไหมคะ
ครับผมทาง LH Bank เนี่ยฮะก็ได้สรุปออกมาเป็นสี่เอ่อปัจจัยหรือคำแนะนำหลักๆครับผม คือหนึ่ง Build up the defense หรือลงทุนในหุ้นกลุ่มเชิงรับ ที่ทนทานกับสภาวะตลาดที่ผันผวน หรือหากเป็นกองทุนตราสารหนี้ก็จะเน้นกองทุนตราสารหนี้ที่มีการกระจายความเสี่ยง รวมถึงรวมถึงอายุตราสารที่สั้น ข้อที่สองก็คือ seek unconventional yield หรือมองหาผลตอบแทนจากสินทรัพย์ทางเลือก เช่นกองทุน private equity life settlement ที่เน้นลงทุนในกรมธรรม์ชีวิตในสหรัฐ และให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ กลยุทธ์ที่สามก็คือว่าการวางกลยุทธ์การกระจาย ความเสี่ยงและการจัดสัดส่วนของพอร์ตให้เหมาะสม balance กันระหว่างหุ้นวัฏจักรและหุ้นเติบโตและกลยุทธ์สุดท้ายครับผมหากมีจังหวะที่ตลาดปรับตัวลดลงรุนแรงนักลงทุนที่ยังไม่มีหุ้น growth ก็สามารถเข้าสะสมหุ้น growth ได้แต่ต้องเป็นหุ้น growth ที่มีคุณภาพสูงนะครับ หรือหุ้นกลุ่ม ยู เอส Blue Chip Growth ก็ได้รวมถึงเป็นเทรนด์ของหุ้น อี เอส จี ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมและบรรษัทภิบาลครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณธนทัศน์นะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับนี่เป็นคำแนะนำจากคุณธนทัศน์นะครับโดย LH Bank Advisory ครับคุณผู้ชม LH Bank บอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ก็ใช่ว่าจะเป็นภาพอย่างเดียวว่ากองทุนเงินจะไหลออกและเข้า อี ที เอฟ อย่างเดียวต้องไปดูเป็นรายตัวไปดูเป็นรายอุตสาหกรรมด้วยและสิ่งที่สำคัญนะครับใครที่ยังไม่ได้มีหุ้นกลุ่ม growth หรือว่าเติบโตอย่างร้อนแรงเติบโตแบบมีอนาคตสามารถที่จะเก็บสะสมได้การลงทุนในกองทุนเชิงรับหรือว่า passive ก็ยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจรวมถึงการลงทุนในกองทุนที่ให้คำแนะนำให้การสนับสนุนกับธุรกิจที่ยั่งยืนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้พูดถึงเรื่องการลงทุนอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูการยกระดับการให้บริการด้านการลงทุนกับ LH Bank The Advisory Branch กันครับเป็นบริการด้านวางแผนการเงินและลงทุนแบบครบวงจรที่ตอบโจทย์ทุกเป้าหมายความมั่งคั่งตามความต้องการของลูกค้าคุณผู้ชมจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนการเงินและการลงทุนที่พร้อมวางแผนและให้คำปรึกษาทุกด้านไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านสินเชื่อธุรกิจเงินฝากตราสารหนี้ผลิตภัณฑ์กองทุนรวมทั้งในและต่างประเทศแบบเจาะลึกส่วนตัวเพื่อรองรับทุกความต้องการที่แตกต่างกันของลูกค้าสู่เป้าหมายที่สำคัญคือเป้าหมายการเงินและการลงทุนที่คุณผู้ชมต้องการเพื่อความมั่งคั่งในอนาคตได้ง่ายมากขึ้นสัมผัสประสบการณ์สุด Exclusive ได้แล้วนะครับที่ LH Bank The Advisory Branch ทั้ง สิบ สาขาหรือว่าโทร หนึ่งสามสองเจ็ด ได้เลยครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าดูกันต่อค่ะภาครัฐเดินหน้านะคะที่จะขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรมและ ห้าจี สักครู่นึงค่ะ